สวัสดีค่ะ ถ่าย YouTube ยังวันนี้
ยังค่ะ
ทำไมไม่ถ่ายอยู่กับวันนี้คุณครูนะครับ
ไม่ลืม
น้องวิวหาหน้ามาทักทายกล้องค่ะ น้องวิวมาเกริ่นร้องเพลงให้ฟังหน่อยสักเกริ่นหนึ่ง
เพลงอะไรดีคะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ เอาอะไร หนึ่งสองสาม เอายโสธรบั้งไฟโก้เมืองแตงโมหวานอร่อยได้ไหม
อายร้องยังไง มันร้องไม่เป็น
หรอหนูถนัดเพลงอะไร
ถนัด หมอลำ
เอาหมอลำมาเพลงอะไรก็ได้ไหม อะไรเลยหนึ่งสอง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินส่องพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแฮงใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดพุ่นปีนี้ อ้ายไปอยู่ไส
เย้
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ แม่แต่มาสักก่อนสิ เอาเกริ่นให้หนูฟังหน่อยเร็ว เกริ่นหน่อยเร็วนี่ช่องลงช่องของคุณพ่อนะนี่ YouTube คุณพ่อนะนี่ มาเกริ่นให้ฟังหน่อยสักเพลงหนึ่งเอาเกริ่นเอาแค่เกริ่น คิดเร็วๆ
บ่สวยบ่อยากออกกล้อง
เอางามกระโดดนะฮะหนามาดูล่ะคุณน่ะป้าเปลี่ยนปันดิกหน่อย <laughs> มาแต่ห้องหยองไม่ได้รวบปากเลยนะ <laughs> อันน้องแตงโมน้องแตงโมเอาสักกลอนหนึ่งสิ เกริ่นสักกลอนหนึ่งที่แบบใช้ ที่คิดว่าแบบ ทุกคนต้องหันหน้ามาฟัง
โอ้ผมหงอกกูไม่ยอมซื้อเลยผมหงอก
เอาอะไรเดี๋ยว
เสียงคือแหบเลยเนาะค่ะ
เอาเจ้าของกินน้ำปั่นเนาะ
เพลงอะไร
เพลงหยังเพลงหยัง เพลงหยังหนึ่ง
ยโส ธรเด้
เออ
ยโส อุ๊ยอย่าหนูไปบ่ถือจ้ะ
เออมาเสีย
เอา
ยโสเธอขึ้นยโสธรแล้วก็จนจบ
โอเคพี่แต่ลองตามดูแล้วจ้ะ
เออแม่พร้อมเด้อบังไฟโกเด้อเจ้า
ยโสธร บังไฟ
เอาเดี๋ยว เอาไว้เออก็จะเอาคือเมืองแตงโมก็ได้เอามาหนูขึ้นไหม
เอา จ้ะ ยโสธรบังไฟโก
เมืองเสียงก่อน เมืองแตงโม หวานอร่อย
บลองบ่ถือดี เมืองแตงโมหวานไร เร็ว
เมืองแตงโมหวานร่อย
เอออ่ะเอาไหม
ละม่อนควันงา
เสียงลม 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 เสียงลมไม่ได้ใส่
เอาไว้เอาไว้ไว้เนี่ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เมืองแตงโมหวาน
เมืองแตงโมหวานร่อย
เออ
นี่สุริยภาพ
อย่าเอาเสียงลมออกเด้อ
อ๋อ
เอาหนึ่งเอาไหมเอาไหมเมืองแตงโมไหม
เมืองแตงโมหวานร่อย
เออ
ละม่อนควรงามเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโกที่โด่งดัง ลาคิดถึง พี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจิต แหล่งผลิตของหอมมะลิน้องคิดถึง
เราไหม
บ่มี
แรงหอมผลิตเบล เอา
บ่หนีนะ
ได้ เราเป็นนักร้องเราต้องร้องไงแรงกับหอมผลิตเบล
มันเป็นนี่ที่เลยนี่สิมาว่ากูลองไปทั่วไปที่ ย่านไปลองอีหลีมันสิออกไปเรียนอีหลีเด้
เออเร็วๆร้องมึง
บ่
แรงกับหอมผลิตเบล
แรงข้าวหอมผลิตเมละ
เออเร็ว
บอกว่าว่าได้กัน โอ้ยพี่หนุ่ม โอ๊ยอันนี้กูเลือกออกไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่แม่
ย้อนสมัครออกไปแล้ว
แรงข้าวหอมใหม่แล้วก็ยาวเลย
บัว เอาก่อนไหมจ๊ะ
เอาแม่ไม่จากกรอะไร
แล้วฟังว่าสามหมอเนาะ
อ่า
<coughs> อย่างก่อนละแล้วจ้างมาประมาณกลางเดี๋ยวเนาะ เอาไว้ ที่ไปตัดออกมา
ไม่ได้ตัดลงเรียวเลยยาวเลยคลิปของคุณพ่อ8 นาทีเออ
เอามาเปิดมา
บ่ได้เปิดเอาโทรศัพท์เปิด
บัวจะเปิดคาราโอเกะแม่
อันนี้เขาเสียนบ่ละมันสิติดลิขสิทธิ์
เอาบ่
อืม
ลาจังว่าเปิดผ้ากัง
เอากั้งไหมกั้ง
กัง
เออเออเอาสั่นนะหนึ่งสองสาม
ลาจังว่าเปิดผ้ากัง
เออมันยังเปิด
จังว่าเปิดผ้ากัง เห็นตาฟัง วังสามหอ ลาอายหนักนอยามแลงน้องยังหุ่นทุล้นเอา ลาสร้างมาสมคำเบาแทนอชายผู้รูปหล่อ วังสมอซองเขายังเคยอาบน้ำโอ้ยยำคำบ่ นี้ เคยทุลังให้พี่ เคยทุลังให้พี่สบู่ มือนมันจมหา
เอาใหม่แม่ไม่ได้ มันเจิมหาย มันเจิม
มันจมหา
เออ
ย สองเขายังมางมหา
งาม
มางอมหา
<laughs>
อยู่บ่อนบังเออ เออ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  สามอคุณ นี่เนี่ย
น้องแตงโมเอาน้องแต่ตาน้องแตงโมได้ปะดิ
ค่ะ
แตงโมบ้างสามหมอด้วยปะดิ
หนูร้องเพลงนี้ว่าเป็นไหมจ๊ะ
เอาลองมึง เอาเพลงไหนก็ได้แต่พี่สิสอน
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs>
แตงโมแตงโมแตงโม
น้องมีมาด้วยกันเร็ว
น้องมิวอันมาอันนั้นให้ฟังหน่อยสิ อะไรนะภูลังกานะ เลือดโตนอีหลาเนี่ยเด้อนะ ดึงจ้องให้เขาขึ้นมาภูลังกาเลือดโตนอีหลาเนี่ยเด้อ
นะหรอมันจะจำได้เหรอ
จำได้ไหมน้องหนูเคยลอง
เพลง นี้หนูไม่ได้ร้องนานแล้วนะ
หรอทำไม
ค่ะ หนูจำท่อนแรกไม่ได้นะ
คุณพ่ออี
ท่อนแรกมันขึ้นว่าอะไรนะหนู
ที่พาเราดีเนี่ยเพลงยังก่อนวะ
เพลงอย่างไหม
อันที่มันดัง เพลงจินตลานี่ล่ะมันพาเราเราไม่เฮ็ดเสียงสิล่ะเพลงยังวะไม่ต้องไปถามมันไง
ดึงจองหาวเขาขึ้นมาภูลังกาเลือดโตนอีหลาเนี่ยเด้อ
ไม่จำไม่ได้
เขาที่จำไม่ได้
เพลงนี้หนูไม่ได้ร้องนานแล้ว
หรอหนูร้องปีไหน
อันเพลงนี้หนูชอบไปร้องตามหนูไปขอขึ้นหมอลำซิ่ง
อ๋อ
ก็ไปร้อง
พุทธพุทธแม่แม่มานี่หน่อยแม่ มานี่แม่ เพิ่นเชิดเด้พุทธพุทธพุทธ เอาลอง มันคือมาจากอะไรกัน จำเพลงอะไรได้บ้างนี่ เอาแม่แต่รำทำนองกาฬสินธุ์ให้ฟังหน่อยให้น้องนึกเพลงก่อน
ก่อนที่มาออดิชั่นจำบ่ได้แล้ว
เอาก่อนที่แม่ ถ่ายลง อ่ะ
อันก่อนที่ว่ากระแตกระแตนะ
เออจ้ะ
แต่ว่าบัดนี้
แม่เอ๋ยแม่
ว่าบัดนี้แม่เอ้ยแม่กระแตนะ แสนสุดปลาบปลื้มบ่ลืมดอกคำ
เอา อวยหน้าไปทางผู้ใดสิได้ยินตั้งสองกล้องอวยมาทั้งพี่ตัวนั่นล่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ให้นี่เด้อต้องให้เด้อ
<chuckles> เอาหนึ่งสองสาม
ละมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ กะแต่นางแสนสุดปลาบปลื้มบ่ลืมดอกทางศิลป์ ศิลปินผู้ไทยมาแสดงแวะตอนให้ได้ ย้อนดอกมวนหู ละบ่ไปใส่เด้อมอมสู่รอคอยส่งกำลังใจ สาวกะแต่คนไข้บ่ไล่ ลืมดอกทรง เจ้า แล้วขอเสียงมาวอนทานฝากผลงานเอาไว้ แน่ สาวกะแต่เด้อพ่อแม่ สาวหมอลำเด้อผู้นี้ โอ้ยคน หู แม่นผู้ใครโอ้ยเด้ นอ โอ้ย โอ้ยเด้ นอ
เออสวดสวดน้องเอ แม่ไปเรียนรำจากไหนครับ
ก็ เรียนจาก พ่อวีนี่แหละเรียนจาก
อื
แม่ระดากาฬสินธุ์
ม
จำคำร้องจำทำนองแล้วก็ เวลาเราไปหัดหลายๆก่อนเราก็จำเอาว่า มันเอื้อนยังไงลงยังไงสิแม่
โอ
หัดเอาเอง้จ้า
หาเราเองบัดนี้ก็เลย
จากผู้ YouTube ค่ะ
บัดนี้ก็เลยได้หาให้ลูกพร้อมน้องแตงโม